พระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏ จารึกดวงพระบรมราชสมภพ และแกะพระราชลัญจกร นับเป็นขั้นตอนสำคัญในการเตรียมการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยเป็นพระราชพิธีที่กระทำพร้อมกัน การจารึกพระสุพรรณบัฏคือการจารึกพระประมาภิไธยหรือพระนามของพระมหากษัตริย์บนแผ่นทอง ส่วนการจารึกดวงพระบรมราชสมภพ คือวันเดือนปีที่เสด็จพระบรมราชสมภพ สำหรับพระราชลัญจกร คือตราประจำชาติ ซึ่งใช้ประทับในต้นเอกสารสำคัญของพระมหากษัตริย์และราชการแผ่นดิน พระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏ จารึกดวงพระบรมราชสมภพ และแกะพระราชลัญจกร จะมี2 วัน คือในตอนเย็นก่อนถึงวันพระฤกษ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ โหรสวดบูชาเทวดา วันรุ่งขึ้นมีพระราชวงศ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในพิธี อาลักษณ์และโหรจารึกพระสุพรรณบัฏ จารึกดวงพระบรมราชสมภพ และแกะพระราชลัญจกร เมื่อเสร็จพิธีแล้วจะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระแท่นธรรมาสศิลา ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏ จารึกดวงพระบรมราชสมภพ แกะพระราชลัญจกร และจารึกพระสุพรรณบัฏพระบรมวงศ์จะมีขึ้นในวันที่ 22 เมษายน และในวันที่ 23 เมษายน 2562 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ริ้วขบวนอัญเชิญพระสุพรรณบัฏ ดวงพระบรมราชสมภพ และพระราชลัญจกร จากพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณ สำหรับดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลัญจกร จะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระแท่นมณฑลในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 พระมหากษัตริย์ประทับพระที่นั่งภัทรบิฐ แล้วจึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัฏ และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ